เลิกมโนไร้ผู้ยื่นซื้อลิขสิทธิ์บอลไทย หกร้อยถึงแปดร้อย ล้านบาทโกหกทั้งเพ Savethaileague วอนแฟนบอลซื้อแพ็กเกจดูฟุตบอลไทยแค่ ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ยิงสดครบทุกนัดผ่านฟรีทีวีแพลตฟอร์มออนไลน์ เอ ไอ เอส True ยังมีลุ้นทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ โดยความเคลื่อนไหวของการหาผู้ประมูลซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ครับล่าสุดทั้ง สิบหก สโมสรในฟุตบอลรีโว่ไทยลีกหรือว่าไทยลีกหนึ่งครับก็ได้มาประชุมกันอีกครั้งครับที่โรงแรมพูแมนนะครับก่อนที่จะได้ข้อสรุปคร่าวๆดังต่อไปนี้ครับโดยการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับได้รับการยืนยันว่าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องฟรีทีวีรวมไปถึงช่องทาง โอ ที ที หรือว่าการถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็แอปพลิเคชันอย่าง True Vision แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ครับโดยแฟนบอลจะได้ชมเกมทุกนัดครับ สองร้อยสี่สิบ แมตช์อย่างแน่นอนนะครับโดยทางแพลน บี ผู้ดูแลสิทธิประโยชน์จะเป็นตัวแทนสมาคมนำไปขายแพ็กเกจต่อไปครับเมื่อจบฤดูกาลก็จะมีการนำเงินที่ได้จากการขายมากองรวมกันครับก่อนที่จะแบ่งให้กับทั้ง สิบหก สโมสรในราคาที่เท่ากันครับโดยทั้ง สิบหก สโมสรนะครับใช้ชื่อแคมเปญ Save Thai League ครับแล้วก็มีการเชิญชวนแฟนฟุตบอลนะครับให้ซื้อแพ็กเกจชมฟุตบอลไทยลีกครับเพราะว่ายิ่งมีผู้สมัครแพ็กเกจชมการถ่ายทอดสดมากเท่าไหร่ครับสโมสรก็จะมีรายได้มากตามไปด้วยซึ่งราคาแพ็กเกจการชมฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับเดือนละ ห้าสิบเก้า บาทก็จะสามารถดูได้ทุกคู่ไม่ว่าจะถ่ายทอดสดทางแพลตฟอร์มของค่ายไหนนะครับโดยหากจะเหมาจ่ายครับก็จะตกอยู่เพียงแค่ฤดูกาลละ ห้าร้อย บาทนะครับก็จะได้ดูทุกคู่ไม่ว่าถ่ายทอดสดทางแพลตฟอร์มแล้วก็ค่ายไหนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทาง True แล้วก็ เอ ไอ เอส ครับจะออกโค้ดนะครับเพื่อให้สโมสรนำไปจำหน่ายครับซึ่งสโมสรจะนำโค้ดไปขายให้แฟนบอลด้วยตัวเองนะครับบางสโมสรอาจจะมีแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อแถมโค้ดซื้อตั๋วปีแถมโค้ดในการนำไปดูฟุตบอลก็แล้วแต่สโมสรนะครับว่าจะมีการจัดการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับโดยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับโปรแกรมก็จะมีการแจ้งให้แฟนฟุตบอลได้ทราบนะครับว่าทั้งฤดูกาลคู่ไหน จะเจอกันบ้างนะครับรวมไปถึงวันและเวลาการแข่งขันอีกด้วยนะครับโดยทางไทยลีกก็มีการยืนยันนะครับว่าจะมีการปรับโปรแกรมการแข่งขันไม่ให้บิ๊กแมตช์เตะชนกันครับแต่ละสัปดาห์จะฟาดแข้งตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มี Monday Night วันจันทร์อีกด้วยนะครับโดยจะมีการแข่งขันในเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาแล้วก็ ยี่สิบนาฬิกานะครับส่วนข่าวลือก่อนหน้านี้ที่มีการนำเสนอข่าวไปว่ามีผู้มาซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในมูลค่า หกร้อย ล้านบาทแล้วก็ แปดร้อย ล้านบาทนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าไม่มีใครยื่นซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยเลยครับ
ได้ วันนี้นะครับได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างสโมสรสมาชิกทั้ง สิบหก ทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในไทยลีกไทยลีกหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้มีมติในที่ประชุมหลายเรื่องซึ่งคิดว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันของสโมสรทั้ง สิบหก ทีมในไทยลีกซึ่งในเรื่องแรกนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับตัวแทนจากสโมสรเทโรนะครับพี่แมนนะครับก็ได้รับฉันทามติจากในที่ประชุมว่าได้แต่งตั้งให้พี่แมนเป็นโฆษกของคณะนะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่แมนได้อธิบายนะครับรวมไปถึงตอบคำถามต่างๆของผู้สื่อข่าวด้วยครับเรียนเชิญ
ครับก็ บทสรุปคร่าวๆนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับที่แต่ละสโมสรเนี่ยจะได้รับจากการถ่ายทอดในช่วง ครึ่งฤดูกาลแรกก่อนนะครับก็คือตอนนี้ทุกสโมสรเนี่ยเรามองไปด้วยกันว่าการหารายได้เข้าสู่ในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยเรามองไปที่ โอ ที ที นะครับหรือว่าการจ่ายเงินเพื่อเพื่อดูผ่านแพลตฟอร์มนะครับคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า ทีม ที่เป็นทีมเล็กเนี่ยเราต้องการเม็ดเงินในเรื่องของการถ่ายทอดสดเพื่อมา run สโมสรตลอดทั้งฤดูกาลนะครับรายได้จากลิขสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เรามองตอนนี้นะครับก็คือ โอ ที ที เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาว่าจะมีแคมเปญ Save Thai League นะครับก็คือเราอยากจะเชิญชวนนะครับบรรดาแฟนบอลทุกสโมสรนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่รักในฟุตบอลไทยเนี่ยก็ช่วยกันมาสมัครบริการของระบบ โอ ที ที นะครับเพื่อทำให้เม็ดเงินรายได้เนี่ยมันจะกระจายเข้ามาสู่ทุกสโมสรโดยตรงนะครับแล้วก็ทำให้ทุกสโมสรเนี่ยสามารถ run ไปได้ตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็เป็นการ run อย่างยั่งยืนในระดับหนึ่งแต่แม้กระทั่งว่าเราจะออกแคมเปญ Save Thai League มาก็ตามนะครับแต่ทุกสโมสรเนี่ยก็พยายามตั้งมั่นในการที่จะพัฒนาตัวสโมสรเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้เล่นหรือเรื่องของสนามแข่งขันหรือว่าเรื่องของแคมเปญต่างๆที่แต่ละสโมสรเนี่ยจะมาใช้เนี่ยเพื่อทำให้สีสันของไทยลีกฤดูกาลนี้ไม่เงียบเหงาแล้วก็มีความสุขกับแฟนบอลของทุกๆสโมสรเพราะเราเชื่อว่าฤดูกาลนี้นะครับถ้าเรามองแต่เรื่องของการเสริมทีมหรือว่าเรื่องของการปรับปรุงแต่ละสโมสรผมเชื่อว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่สนุกนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนที่รักในฟุตบอลไทยหรือว่าแฟนคลับแต่ละสโมสรนะครับเข้ามาช่วยสนับสนุนในระบบ โอ ที ที กันด้วยนะครับ
อ่าเชิญเลยครับ อ่าอันนี้แสดงว่าทางไทยลีกเองก็จะมีการพูดคุยในการที่จะหาแพ็กเกจหรือว่ามีการประสานงานกับทางเจ้าไหนพิเศษ
เรื่องนี้อาจจะต้องคุยกับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับก็จะมีคณะทำงานประกอบไปด้วยตัวแทนจากฝ่ายสโมสรนะครับก็จะมาทำงานในเรื่องนี้ในเรื่องของโปรแกรมประสานงานกับทางไทยลีกอย่างใกล้ชิดรวมทั้งไทยทีด้วยนะครับเพื่อทำให้โปรแกรมในในฤดูกาลนี้เนี่ยที่หลายๆคนมองว่าฤดูกาลที่ผ่านมาโปรแกรมของบิ๊กแมตช์ทับกันนะครับเลือกดูไม่ถูกนะครับปีนี้เราก็จะมีการประสานงานกับไทยลีกเพื่อจะทำให้เกมบิ๊กแมตช์เนี่ยทุกคนได้มีโอกาสได้ดูอาจจะขยับวันเสาร์บิ๊กแมตช์หนึ่งคู่วันอาทิตย์หนึ่งคู่และอาจจะมีการขยับไปเล่นเกมวันจันทร์หรือว่าเกมวันศุกร์ด้วยนะครับเพื่อให้แฟนบอลไทยเนี่ยได้มีโอกาสเสพฟุตบอลไทยได้อย่างทั่วถึงนะครับ
ก็สรุปว่าเจ้าใหญ่ๆอย่างเช่นเช่นทรูหรือเอเอสก็ก็จะจะไม่ไม่ได้เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์
เบื้องต้นกำลังเจรจากันอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทาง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 สิบหกสโมสรมองว่าเราจะไม่ล็อกไปเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับเราก็จะถือโอกาสนี้เนี่ยเพื่อจะให้สิทธิ์ ไทยลีกเนี่ยให้ผู้ชมที่ชมไทยลีกเนี่ยได้ดูผ่านหลายแพลตฟอร์มให้มากที่สุดนะครับเราก็ถือโอกาสนี้เนี่ยเพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์ฟุตบอลไทยให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการดูถ่ายทอดสดในหลายๆแพลตฟอร์มได้มากที่สุดนะครับเพื่อจะให้ฟุตบอลไทยเนี่ยกลับมาบูมให้ได้อีกครั้งนึงครับ
ตัวตัวเงินที่จะสนับสนุนสโมสรเนี่ยพอจะกลมๆพอจะได้ไหมว่าจะ ได้จากสโมสรเท่าไหร่ไทยลีกหนึ่ง
ก็เรายังไม่ได้เซตไว้นะครับแต่ว่าเราอยากจะหาวิธีการก่อนนะครับถ้าเกิดเราเราเราได้รับการร่วมมือจากแฟนบอลไทยทุกๆคนเนี่ยเราเชื่อว่าตัวเลขหรือเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ทุกสโมสรเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ช่วยพัฒนาทำให้แต่ละสโมสรเนี่ยมีสีสันมีเม็ดเงินที่จะดึงผู้เล่นมีการพัฒนาเยาวชนหรือว่าปรับปรุงสนามให้มีความน่าสนใจหรือว่าอำนวยความสะดวกให้เป็น sport entertainment ได้ดีกว่าเดิมนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนฟุตบอลไทยนะแฟนบอลไทยทุกคนนะครับเข้ามาสนับสนุน
มันต้องตั้งเป้าเท่าไหร่ครับที่จะให้คนมาสนับสนุนนะครับที่ตั้งเป้าไว้อะไรเงี้ย
ทุกๆสโมสรด้วย คือตัวเลขเนี่ยเรายังกะเกณฑ์ไม่ได้แต่เราอยากได้แฟนคลับของทุกๆสโมสรนะครับอยากให้มาสนับสนุนในระบบ โอ ที ที นะครับหรือคนที่ชื่นชอบฟุตบอลไทยหรือคนที่ยังไม่เคยเสพฟุตบอลไทยเนี่ยแต่ว่าอยากจะเข้ามาช่วยฟุตบอลไทยเนี่ยให้เข้ามาสนับสนุนในระบบ โอ ที ที นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเม็ดเงินที่ได้มาเนี่ยก็น่าจะทำให้ทุกสโมสรเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็พัฒนาสโมสรในแง่ต่างๆทั้งเรื่องของเยาวชนเรื่องของการซื้อผู้เล่นเข้ามาหรือเรื่องของการปรับปรุง facility ของตัวสโมสร
ท่านหนึ่งครับ แฟนบอลไทยลีกดูไทยลีกได้ทางช่องทางไหน
ก็อาจจะตอนนี้กำลังหารืออยู่อาจจะเป็น เอ เอส ก็ได้หรืออาจจะได้ True ด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะมีแพลตฟอร์มอื่นด้วยก็ได้ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการหารืออยู่นะครับเราอยากจะให้ ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยกระจายไปทุกแพลตฟอร์มอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงฟุตบอลไทยลีกได้มากที่สุดครับ
นั่นหมายถึงว่าจะต้องเสียเงินค่าแพ็กเกจอะไรในการรับชมด้วยไหมครับ
แน่นอนครับเพราะเม็ดเงินที่ที่เข้าถึงการรับชมเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาให้กับ สิบหก สโมสรนะครับได้นำมาเป็นรายได้ในการที่จะพัฒนาสโมสรต่อไปครับผม
ใครที่จะเป็นคนไปหา อาร์ โอ ที ที ตรงนี้
ตอนนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากไทยลีกนะครับเราก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานร่วมกับทางด้านไทยลีกแล้วก็ผู้แทนจากสิบหกสโมสรนะครับช่วยกัน ปรับตารางไทยลีกหรือว่าจะเติมสีสัน ใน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 ฟุตบอลไทยลีกที่เรามองว่ามันน่าจะมีแมสคอตกลับมาอีกครั้งหนึ่งไหมหรือจะมีการทำอะไรก็ตามที่ผู้คนเข้ามาดูฟุตบอลเนี่ยได้ความสนุกนอกเหนือจากเกมฟุตบอลสนุกสนุกตลอด เก้าสิบ นาทีแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถเติมได้มากขึ้นหรือว่าสีสันอะไรที่จะเติมได้มากขึ้นเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยดึงดูดทุกคนให้เข้ามาดูฟุตบอลไทยได้มากกว่าเดิมครับ
นั่นหมายความว่าโปรแกรมที่ทางไทยลีกออกมาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนด้วย
ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับโดยเรายึดโปรแกรมเดิมเป็นหลักนะครับแต่ถามว่าปรับเปลี่ยนในลักษณะไหนการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ดูว่าเราจะพยายามไม่ให้บิ๊กแมตช์เนี่ยมันทับกันในวันเดียวกันนะครับอาจจะมีแมตช์วันศุกร์หรือแมตช์วันจันทร์นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าถึงฟุตบอลสนุกๆได้มากขึ้นนะครับไม่ทับเวลากัน
ไอ้แชมป์ชนแชมป์วันที่ห้าก่อนเลยครับ มันตุกจะต้องถ่ายช่องไหนครับเอาเอารายการนี้
มีช่องถ่ายแน่นอนนี้ต้องขอคุณคุณแชมป์เป็นคนราย
อันนี้อันนี้นอกไทย ครับ เป็นปีที่
อยู่อยู่เจ้า
จะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ครับเพราะว่าเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วที่จะเปิด
ก็เร็วๆนี้นะครับก็ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ช่วงบ่ายก็ต้องเริ่มเริ่มทำงานแล้วนะครับเพราะว่าเวลามันไล่หลังมาเต็มที่แล้วครับ
ผมขออนุญาตสรุปให้นิดนึงนะครับ เรื่องของเรื่องของการ ประชุมถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับสรุปเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยได้สบายใจนะครับหนึ่งจะได้ดูการถ่ายทอดสด ฟุตบอลไทยลีกทุกคู่แน่นอนนะครับช่องทางที่จะได้ดูเนี่ยหนึ่งก็มีทั้ง ฟรีทีวีในบางคู่และทุกคู่จะถ่ายครบผ่านช่องทาง โอ ที ที เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านโฆษกได้กรุณาให้รายละเอียดนะครับรายได้ที่เกิดจากการขายทั้งหมดจะถูกเอามาวางไว้ตรงกลางและก็จะหารกับ สิบหก สโมสรโดยที่รายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามานะครับจะเป็นรายได้ของสโมสรทั้ง สิบหก ทีม เรื่องของ การมีส่วนร่วมของสโมสรนะครับก็ได้มีมติในการตกลงกันว่าจะให้ทั้ง สิบหก สโมสรเนี่ยส่งผู้แทนสโมสรละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมาเป็นกรรมการในการบริหารกิจการของไทยลีกร่วมกัน
ในส่วนของไทยลีกสองไทยลีกสามนะครับตอนนี้ได้ดูอะไร
วันนี้ไทยลีกสองกับไทยลีกสามยังไม่ยังไม่ได้มีการพูดคุยนะครับเพราะว่าสโมสรที่เชิญมาในวันนี้เนี่ยเป็นสโมสรของไทยลีกหนึ่งเท่านั้นส่วนไทยลีกสองไทยลีกสามเนี่ยภายในสัปดาห์นี้ผมจะเชิญสโมสรไทยลีกสามมาพูดคุยก่อนนะครับและภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะได้มีการพูดคุยหารือกับไทยลีกสองต่อไป ครับส่วนเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมจากที่พี่แมนได้ได้บอกไปนะครับโปรแกรมการแข่งขันจากของเดิมที่ออกมาเนี่ยเราจะวางโปรแกรมการแข่งขันไว้เสาร์อาทิตย์นะครับแต่หลังจากที่ได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการถ่ายทอดสดเพื่อที่จะไปหารายได้ที่มากขึ้นเนี่ยเราก็ได้มีการตกลงกันว่าจะมีการแข่งขันทั้งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์นะครับเพื่อกระจายจำนวนแมตช์ของฟุตบอลที่เป็นบิ๊กแมตช์ออกไปให้แฟนบอลเนี่ยได้มีโอกาสในการรับชมได้มากยิ่งขึ้น หมดก็เป็น
เป็นทุกสัปดาห์เลยไหมครับสุดสัปดาห์หรือว่าเฉพาะบางสัปดาห์
เอ่อเกือบจะทุกสัปดาห์ครับยกเว้นสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนะครับที่จะมีเกมการแข่งขันกลางสัปดาห์และก็ในบางสัปดาห์ที่ไม่สามารถที่จะแข่งได้อย่างเช่นมีโปรแกรมของ FIFA Day นะครับก็ก็เดี๋ยววันนี้ในช่วงบ่ายนะครับในที่ประชุมเนี่ยก็มีมติว่าจะตั้งเป็น working group ขึ้นมาซึ่งเป็นตัวแทนจากแปดสโมสร ครับมาเพื่อที่จะมาพูดคุยมาตกลงกันเรื่องของการกำหนดโปรแกรมการแข่งขันนะครับมาตัดสินใจเรื่องราวต่างๆของของฟุตบอลไทยลีกที่กำลังจะเปิดฤดูกาล
คิดว่าโปรแกรมอย่างเป็นทางการจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
จริงๆโปรแกรมอย่างเป็นทางการเนี่ยเราได้ออกมาแล้วนะครับโปรแกรมที่
ที่ถ่ายทอดสดด้วยครับที่จะระบุถ่ายทอดสด
ที่ถ่ายทอดสดด้วยคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ข้อสรุปเพราะว่าก็จะต้องรีบเอาไปเพื่อที่จะไปขาย ทางช่อง ฟรีทีวีแล้วก็ไปกำหนดโปรแกรมการแข่งขันทาง โอ ที ที ด้วย
มันมีการพยายามที่จะแยกตัวถ่ายทอดสดจากไทยลีกตอนนี้ตรงนี้มีการได้มีการพูดคุยกับทางสภาหรือยัง
อย่างได้อย่างที่ได้เรียนครับเดี๋ยวไทยลีกสองเนี่ยภายในสัปดาห์หน้าเราจะได้มีการเชิญสโมสรมาพูดคุยซึ่งเราไม่ได้ปิดกั้นนะครับสโมสรถ้าถ้าหากคิดว่ามีช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติมขึ้นนะครับเราก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกันกับสโมสร
ก่อนทีแรกที่ว่าเหมือนว่าไทยลีกหนึ่งถ้าหาเงินมาได้จะมีแบ่งไปที่ทีสองทีสามณวันนี้ที่ประชุมกันก็ได้พูดถึงที่ว่าจะแบ่งไปที่ทีสองทีสาม
ผมคิดว่าคงจะต้องมาดูกันครับว่ารายได้ทั้งหมดที่หามาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับและเดี๋ยวก็คงน่าจะได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยืนยันนะครับเป็นนโยบายของท่านนายกสมาคมอยู่แล้วด้วยว่าจะไม่ทิ้งไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามนะครับในกระแสข่าวที่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวออกมาว่าไทยลีกสามจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนนะครับก็ยืนยันตรงนี้ผมได้มีการพูดคุยกับท่านนายกสมาคมนะครับท่านนายกสมาคมก็ยืนยันว่าตามที่ได้ประกาศออกไปทั้งไทยลีกสองและไทยลีกสามนะครับก็จะมีเงินสนับสนุนให้ด้วย
แบบนี้ยืนยันได้ไหมครับว่าหนึ่งสองสามเนี่ยจะได้ในปริมาณที่เท่าเดิมหรือว่าน้อยกว่า
ตัวเลขยังไม่ได้ยังไม่ได้ข้อสรุป
ที่จะให้คนมาสมัครกับที่อ่า คิดไว้ว่าคนละกี่บาทนะครับประมาณ
ตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวคงต้องมาต้องมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตัวเลขจากฤดูกาลที่แล้วก็ประมาณ เท่าไหร่นะสี่สิบเก้าบาท ครับจากฤดูอันนี้เป็นตัวเลขจากฤดูกาลที่แล้วนะครับตัวเลขของฤดูกาลนี้จะเป็นเท่าไหร่ผมคิดว่าเดี๋ยวแต่ละสโมสรเนี่ยก็คงจะได้มาพูดคุยหาจุดที่มันเหมาะสม
มีโอกาสจะเพิ่มกว่าจากสี่สิบเก้าไหมครับ
มีทั้งมีโอกาสทั้งเพิ่มและมีโอกาสทั้งลดครับ
บอกครับแทนแฟนลีกรอครับว่าน่าจะได้ข้อสรุปในช่วง
จะต้องจะต้องรีบได้ข้อสรุปนะครับและต้องขออภัยทีมในไทยลีกสองแล้วก็แฟนบอลในไทยลีกสองนะครับเนื่องจากว่าเราอยากจะได้ให้ข้อสรุปจากไทยลีกหนึ่งเนี่ยเป็นที่สรุปยุติก่อนซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสิบหกสโมสรนะครับเราได้ข้อยุติที่เป็นข้อตกลงร่วมกันจากทั้งสิบหกสโมสรว่าจะบริหารจัดการลีกต่อไปอย่างไรนะครับจะถ่ายทอดสดอย่างไรจะแบ่ง จัดสร บางส่วนรายได้ที่เข้ามาอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ได้มีการประชุมกับทางเนวิน เดี๋ยวไทยลีกสองนะครับไม่เกินสัปดาห์หน้าก็จะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน แต่ยืนยันนะครับทุกลีกการแข่งขันทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ฟุตบอลไทยต้องไปต่อแน่นอน มีการแข่งขันเกิดขึ้นภายในระยะเวลาที่สมาคมได้กำหนดเอาไว้แล้วแน่นอนครับ โอเคนะครับ